นายกรัฐมนตรีระบุปัญหาไทยกัมพูชาเริ่มเห็นเรียกว่า หนทางในการกลับมาพูดคุยกันระหว่างไทยกับกัมพูชา เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ย คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเดินทางไปขึ้นเวทีปาฐกถาของ เอ่อเครือประชาชาติ ในเรียกว่าเวทีดังกล่าวนี้ก็ใช้ชื่อว่าปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปต่อ โดยนายกรัฐมนตรีนี้เรียกว่าได้พูด หลายเรื่องที่เป็นประเด็น โดยเฉพาะเรื่องปัญหาตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าปะทุแล้วก็เกิดมีการปะทะกันในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่า เอ่อเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้จะมีการเรียกว่าพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วก็ พยายามที่จะเป็น ตัวกลางในการแก้ไขปัญหาของ มาเลเซียในฐานะผู้นำอาเซียน รวมถึงตัวประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาเป็นสักขีพยานแต่ว่าดูเหมือนว่าการเดินหน้าไปสู่สันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย ยังไม่เรียกว่าเป็นไปตามแผนที่ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่ทาง ผู้นำอาเซียน อย่างอันวาอิบราฮิมเนี่ยเรียกว่า ปรารถนาหรือว่าต้องการ เมื่อวานนี้เนี่ยนายกอนุทินเนี่ยเรียกว่าได้มีการพูดยาวๆเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชานี่แหละ โดยระบุว่าปัจจุบันนี้เรื่องของ geopolitics เรื่องของการต่อสู้กันตาม แนวชายแดนระหว่างสองประเทศหรือประเทศต่างๆเนี่ยก็ถือว่าหลายประเทศเนี่ยไม่อยากสู้รบกันแล้ว ไม่อยากที่หยิบอาวุธขึ้นมาแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องของปัญหาชายแดนเรื่องของการกระทบกระทั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ บางประเทศเนี่ยเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าให้เลือกได้เนี่ย ทุกประเทศในโลกนี้ก็ไม่อยากที่จะ ทำสงครามต่อสู้กันเพราะว่าเสียทั้งทรัพยากรเสียทั้งชีวิตและก็เสียทั้งโอกาสในการ ดำเนินการทางการค้า ไทยกับกัมพูชาก็เหมือนกันคุณอนุทินก็บอกว่าแต่ว่าเราเนี่ยเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ากรณีที่กัมพูชาเนี่ยล้ำเส้นเข้ามา แล้วก็เรียกว่ามีการลุกลานอธิปไตยของเรา เราก็ต้องเรียกว่าตอบโต้กลับ คุณอนุทินก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้กัมพูชาเนี่ยเรียกว่าลุกล้ำอธิปไตยได้แต่ แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวแต่ว่าตัวกัมพูชาเขาก็ประกาศเหมือนกัน ของเขานี่เรียกว่าใบประกาศเลยว่าจะไม่ให้ไทยลุกล้ำไปแม้แต่ตารางมิลลิเมตรเดียวก็เรียกว่าเข้าใจได้ระหว่างทั้งสองประเทศแต่ตัวคุณอนุทินเนี่ยก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังว่ากัมพูชาเนี่ย ไม่มีเรียกว่าพรมแดนที่จะไปติดต่อกับด้านอื่น พื้นที่หลักที่สำคัญจริงๆก็คือว่าการค้าขายสินค้าเนี่ยก็ต้องผ่านทางประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยไทยกับกัมพูชา ยังมีปัญหาบาดหมางกันอยู่เรายังปิดด่านชายแดนเนี่ยกัมพูชาก็จะเสียโอกาสในการเรียกว่าค้าขาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากต่างชาติเนี่ยก็เรียกว่าจะเรียกว่าต้องซื้อของแพง เพราะว่าเมื่อไทยปิดด่านเนี่ยก็ไม่สามารถนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไปจากประเทศไทยได้ จะให้อ้อมลาวอ้อมเวียดนามแล้วก็ส่งกลับไปที่กัมพูชาเนี่ยอย่างเงี้ยคนกัมพูชาก็เรียกว่าตายเลย ก็ต้องซื้อของในราคาแพงแล้วก็ต้องเรียกว่าจ่ายเงินค่าต้นทุนการขนส่ง คุณอนุทินก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อเท่าที่คุยกับผบ.เหล่าทัพเนี่ยหลายคนก็ไม่อยากให้สถานการณ์ของไทยกับกัมพูชาเนี่ยบานปลายหรือว่าล่วงเลยไปถึงขณะที่จะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อ แต่ว่าทุกคนก็ยืนยันว่าต้องการที่จะปกป้องและก็รักษาอธิปไตยของประเทศเนี่ยอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ให้กัมพูชาเนี่ยเรียกว่ากำเริบหรือว่าฮึกเหิมถึงขนาดที่เรียกว่า มา สร้างปัญหาให้กับเรา แล้วก็ไทยก็ยังยืนยันว่าพร้อมที่จะคุยและก็เปิดโอกาสที่จะเรียกว่า เดินหน้ากับกัมพูชาเพียงแต่ว่ากัมพูชาต้องเคารพ สำคัญก็คือว่าเรื่อง สี่ข้อที่เป็นประเด็นหลัก ที่เราได้สร้างเรียกว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะพูดคุยกับกัมพูชาหนึ่งก็คือเรื่องของการถอนอาวุธหนักซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ายกเลิกไปแล้วหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยล้ำเส้นสองก็คือเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เรียกว่าเชื่อมโยงไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าถ้าเราสามารถเก็บกู้เรื่องของทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนได้เร็วเนี่ย กัมพู สหรัฐอเมริกาก็จะพิจารณาเรื่องภาษีขาเข้าให้ จากที่ปัจจุบันนี้เก็บอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดให้แต่ว่าเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยต้องแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าเราก็พยายามอยู่แต่ว่าการเก็บกู้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายแต่ว่าก็จะพยายามเร่งเพื่อที่จะเอาเรื่องนี้แหละไปต่อรองเรื่องภาษีขาเข้ากับทางสหรัฐอเมริกา เรื่องที่เอ่อเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการเรียกว่าแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ซึ่งตอนนี้เราก็ทำอยู่อย่างเต็มที่แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการ ผลักดันคนกัมพูชาที่ล้ำมาที่บ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจานซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะทำงานของฝ่ายไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยก็เรียกว่า ไปถึงขั้นตอนของการเรียกว่าใช้โดรน ไปดูเรื่องของการเรียกว่ารังวัดปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่บ้านหนอง หนองหญ้าแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะหลักหมุดที่ สี่สิบสอง ก็เรียกว่าทุกอย่างก็เห็นความคืบหน้า คุณอนุทินก็ใช้คำพูดว่าก็ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วล่ะก็คือว่าก็คงจะมีสัญญาณที่ดีเหมือนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแม้ว่าตอนนี้เนี่ย กัมพูชาพยายามจะสร้างสถานการณ์แล้วก็ยังไม่ลดละแต่ว่าดูเหมือนทิศทางเนี่ย คุณอนุทินก็ใช้คำพูดว่ากัมพูชาก็คงไม่มีทางเลือกมากนัก ในเรื่องของการที่จะเรียกว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับมาพูดกลับมาโต๊ะเจรจามาคุยกับไทยเพียงแต่ว่าระยะเวลา ในตอนที่จะไปถึงเรื่องของการเจรจาตอนนี้เนี่ยมันก็มีทั้งมือที่สองมือที่สามคนที่มาเป็นคนกลางคนที่มาเป็นคนเรียกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยก็เลยทำให้การพูดคุยระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็เลยต้องใช้เวลาแต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีอนุทินเชื่อมั่นว่า ในอนาคตอีกไม่นาน กัมพูชาจะต้องหวนกลับมา นั่งคุยแล้วก็ พูดบนโต๊ะเจรจากับไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีทางเลือกที่จะเรียกว่าเดินหน้า ของกัมพูชาไปได้ถ้าเกิดว่ายังขัดแย้งยังมีประเด็นกับเราเพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยจะอยู่ในยุคที่คุณอนุทินยังเป็นนายกอีกหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป